เป็นเวลาสองเดือนแล้วที่ผมไม่ได้ลงอะไรบนช่องผมเลย ก็มันกับ YouTube Short นะ สวัสดีครับ ผม MaKaRoT ครับ กลับมาแล้วสำหรับการทำคลิปครับใช่ ก็หลังจากที่ผมหายไปสองเดือนเนาะผมก็ความจริงข่าวมันก็มีมันมันก็มีแหละนะแต่ว่ามันรู้สึกแบบเออข่าวมันก็ขี้เกียจทำบ้างนะเรามีงานมีการแล้วเราเป็นหัวหน้าแผนกเราก็ต้องเอาเวลามาทำงานนะเรารู้สึกข่าวมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะก็เลยว่าเออไม่ทำดีกว่านะแต่ว่าวันนี้มีข่าวที่ที่ผมรู้สึกว่ามันต้องทำจริงๆรู้สึกว่าเอ้ยอย่างเราต้องกลับคืนสู่วงการบ้างนะก็คืออ่า GoToubunNoHanayomeTheMovie อ่าเข้าฉายในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าหลายคนก็บอกเอาผีก็รู้แล้วนี่ในทางเพจอะไรว่าจะนั้นจำได้ว่าเพจอะไรสักอย่างที่ อ่าแปะไว้ว่า GoToubunNoHanayomeTheMovie จะฉายทางแอป Bilibili นะฮะเอาตรงก็ตอนแรกผมก็เชื่ออย่างนั้นนะจนกระทั่งวันนี้ แอดมินเพจ GoToubun Gaming Anime ได้ส่งภาพอะไรบางอย่างมาให้ผมดูนะก็คือ ภาพบนแอปอ่า majorcineplex นะก็มีภาพของโปสเตอร์ GoToubunNoHanayomeTheMovie แปะไว้อยู่และเขียนอ่ากำหนดฉายนะวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะซึ่งผมก็ได้ลองเข้าไปดูในแอป Major ของผมแล้วก็ปรากฏว่าเป็นจริงนะครับก็คือ GoToubunNoHanayomeTheMovie น่าจะมีการเข้าฉายในอ่า majorcineplex น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่ามีการขึ้นบนแอปและมีประกาศกำหนดฉายอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ส่วนทางฝั่งของ เอส เอฟ นั้นก็ยังไม่มีข่าวมาแต่อย่างใดนะยังไม่มีข้อมูลหรืออะไรต่างๆออกมาหรือว่าจะเป็นการฉาย Exclusive นะบนอ่า Major Cineplex อย่างเดียวนี่ไม่แน่ใจจริงๆนะส่วนเซ็ตป๊อปคอร์นอะไรต่างๆนี้ยังไม่มีข้อมูลนะเดี๋ยวทางอ่าสายข่าวผมก็น่าจะแจ้งข้อมูลมาช่วงประมาณอ่าบ่ายๆไม่ก็เย็นๆไม่ก็ดึกๆนะฮะประมาณนี้แหละเวลาเขาชอบแจ้งข้อมูลมาให้ผมนะฮะก็ติดตามต่อไปครับเดี๋ยวผมจะติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดแล้วได้ข้อมูลอะไรก็จะมาทำ คลิปให้ท่านผู้ชมดูนะส่วนข้อมูลไหนพูดได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะเพราะว่าบางอย่างมันพูดได้นะ <laughs> โดยเฉพาะที่มันอยู่ในไทยนะถ้าตอนเมื่อก่อนที่มันอยู่ญี่ปุ่นก็พูดได้แหละนะญี่ปุ่นไม่เอาเรื่องสักมันคงเอาเรื่องมาไม่ค่อยถึงหรอกนะแต่ว่าณตอนนี้มันอยู่ในไทยนะฮะพูดอะไรมากๆไปแม่งโดนยิงป้างทีเดียวโอ้หมายสารคมๆอาจจะไม่ใช่หมายสารหรอกอาจจะแบบว่า อ่ะเอาติดเหลืองคมๆอะไรประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะฮะหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็อาจจะทำคุณภาพคลิปออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้ผมเองก็ยุ่งๆนะคงจะทำออกมาให้มันรวดเร็วที่สุดนะส่วนไหนข้อมูลในอนาคตที่ว่ามันอ่าเป็นข้อมูลหลุดมาเพิ่มเติมได้มาจากสายข่าวก็คงจะทำคลิปให้มันดีกว่านี้ฟังพูดอะไรให้มันเข้าใจกว่านี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบาย